ฉันก็อยากจะให้เธอหายอยู่เหมือนกันละเบียร์เอ้ย ต่อไปจะได้ตั้งอยู่ในความสำรวมระวัง แต่ว่าก็ยังไม่ได้มาขอขมาฉันนะเจ้าเบียร์นะ ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน รับกรรมไปก่อน สำนึกได้ทีไรก็ไปนั่นแหละยุพุทธตามที่ฉันบอกเอาไว้นะไปกราบขอขมาสิไอเบียร์บาเบียหรือบักเบียได้ วจีกรรมกำลังสำแดงผล บาเบียคนตื่นธรรมที่ไม่มาเข้าคอร์สพูดในการก่อนนะ ก็น่าจะไปเข้าคุก ที่ไม่มาทำการขอขมา พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตที่กล่าวก้าวร่วงจ้วงจากในเมื่อปีก่อนล่วงมาจนกระทั่งถึงปีนี้ต้นปีก็น่าจะไปเขาแอดมิดในโรงพยาบาล
คุณผู้ชมครับจากกรณีของพระมหาอุเทนปัญญาปริทัตต์พระนักเทศน์และก็นักเขียนวัดชนะสงครามวรมหาวิหารออกมาซ้ำเติมอาจารย์เบียร์นะครับคนตื่นธรรมที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลล่าสุดครับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมออกมาอัดคลิปฝากไปถึงพระมหาอุเทนโดยบอกว่ากูไม่ไปหรอกยุวพุทธจะเป็นพระก็ให้มันน่าเคารพหน่อยพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้กูหายแล้วกูฟาดกลับรับให้ได้นะ
ฝากไปบอกพระด้วยนะกูไม่ไปหรอกยุวพุทธ ถ้าจะบังคับให้กูไปขอขมาด้วยการไปเดินจงกรมนั่งสมาธิกูไม่ทำเพราะกูทำของกูเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปทำที่ยุวพุทธ ไม่จำเป็น ทำบ้านให้เป็นสถานที่ปฏิบัติกูทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรกูทำมาหลายปีแล้วจนกูเข้าถึงจนกูสามารถสอนธรรมะพวกวันได้พวกมึงได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถ้าจะอยากให้คนไปขอขมาตัวเองไม่ต้องมานั่งเงื่อนไขทำตัวเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างเข้าถึงตัวไม่ได้จะต้องไปทำปฏิบัติภาวนาก่อนแล้วถึงจะสามารถเข้ามาขอขมาด้วยตัวเองได้กูไม่ไป อย่าฝัน กูไม่ไป จะเป็นพระจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ช่วยเป็นให้มันน่าเคารพอย่าเป็นให้คนอื่นเขาตำหนิติติงเพราะตัวเองอยู่ในคราบผ้าเหลือง คู่ควรต่อการลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะ แต่คำพูดคำจาไม่น่าลุกรับกราบไหว้อาสนะอีโก้อัตตาของตนเองมีแต่ความพยาบาท เรื่องจบไปตั้งนานและยังตามพยาบาทกูไม่เลิก เป็นคนพูดเองว่าจะไม่ให้กูไปขอขมาไม่ต้องเข้ามาไม่มีวันได้เจอ แล้วไปตั้งเงื่อนไขว่าอยากขอขมาจะต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติคอร์สที่ยุวพุทธกูไม่ไป กูปฏิบัติได้ดีกว่าคอร์สจัดด้วยซ้ำ กูดีกว่านั้นเยอะแล้วกูสอนคนอื่นปฏิบัติได้ถูกต้องมากกว่าบางคอร์สด้วยซ้ำ อันนี้กูไม่ได้พูดถึงยุวพุทธนะกูพูดถึงที่อื่น เพราะฉะนั้นกรุณา อย่าเอามาเปรียบเทียบ และกูไม่คิดจะขอขมาใครที่มาตั้งข้อเงื่อนไขเพราะกูไม่ได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายอะไร แล้วอย่าคิดว่าตัวเองเป็นอริยบุคคล เพราะพฤติกรรมที่ทำอยู่ไม่เรียกว่าอริยบุคคล ไม่เป็น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวหรอกว่ากูจะตกนรกเพราะการปรามาสเพราะกูไม่เคยปรามาส กูเคยขอขมาไปตั้งแต่ครั้งกนุนแล้วและกูขอขมาต่อหน้าตัวกูเองต่อหน้า พระพุทธปฏิมา กูขอเข้ามาเรียบร้อยแล้วกูจบไปตั้งแต่นั้นแล้วเขายังไม่จบด้วยซ้ำกูเนี่ยไม่พูดถึงเขาอีกเลยนะ แต่จู่ๆมาพูดถึงเฉย กูก็ไม่เป็นไร อยากจะพูดแต่ก็พูดไปมานั่งค่อนแขวงว่านี่แหละวิบากกรรมที่ไปปามาสเขาไว้ จะต้องรับผลของการกระทำไปถ้ารับผลวิบากกรรมไปแล้วสำนึกได้ก็อย่าลืมไปทำขอขมากรรมที่ยุวพุทธต้องไปลงคอร์สปฏิบัติไม่ไป ต่อให้กูตายจนติดเตียงกูก็ไม่ไป ไม่ใช่กูมีอีโก้ แต่กูไม่ไปขอขมาคนประเภทที่มีอีโก้เหนือกว่ากูเยอะ กูจะขอขมาเฉพาะคนที่ไม่มีอีโก้ต่อกูเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเขาดับอีโก้ตัวเองลงได้เมื่อไหร่กูจะไปกราบให้ แต่กูไม่จำเป็นต้องไปกราบต่อหน้าก็ได้เพราะวิบากกรรมของคนพยาบาท อยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่กู กูเนี่ยจบกับเขาเรียบร้อยแล้วแล้วกูไม่คิดติดใจเขาแล้วกูไม่เคยพูดถึงเขามาตั้งแต่ประเด็นจบไปแล้วประเด็นคนที่จบเนี่ยเขาไม่ยอมจบด้วยซ้ำแต่กูต่างหากเป็นคนจบ เพราะฉะนั้นในเหตุการณ์ครั้งกันนั้นที่มีการเบียดเบียนกันเดือดร้อนกันหรืออะไรก็แล้วแต่มีการพูดถึงกัน กูเนี่ยขอขมาลาโทษแล้วกูบอกว่ากูจะยุติบทบาทในการกระทำในการพูดถึงเขาแล้วนอกจากนั้นแล้วกูก็หยุดแต่เขาต่างหากที่ไม่ยอมหยุดแม้แต่คำเดียว จนกูหยุดไปตั้งนานก็ยังไม่หยุดพูดจนมาถึงวันนี้ข้ามปีมาแล้วก็ยังไม่หยุดพูดยังไม่หยุดพูดยังตามมาเห็นกูมาซ้ำเติมกูด้วยนะ ทั้งที่วันนี้กูป่วยอยู่โรงพยาบาลแท้ๆแต่กลับตามมาเหยียบย่ำซ้ำเติมกูในวันที่กูป่วยไข้ วันนี้กูหายแล้ว กูไม่ยอมใครนะกูบอกให้ กูเป็นคนฟาด แต่กูฟาดด้วยหลักอรรถหลักธรรมแล้วสิ่งที่กูพูดไม่มีใครคัดง้างได้ แล้วกูพูดกูไม่อาฆาตพยาบาทมากหลายแต่เวลากูฟาดกลับรับให้ได้ในเมื่อตัวเองกล้าทำก็ต้องกล้ารับผลจากการกระทำเช่นเดียวกัน กูงงกูป่วยแท้ๆแทนที่จะอนุโมทนาสาธุกับเขาขอให้เขามีสุขภาพร่างกายหายไวเปล่ากลับมาบอกกูว่าก็ดีแล้วที่มันรับกรรม กลับมาค่อนแขวะกูว่ายังไม่ได้รับผลของการกระทำบางครั้งค่อนแขวะกูว่าให้กูไปสำนึกได้เมื่อไหร่ก็อย่าลืมไปยุวพุทธไปเดินจงกรมนั่งสมาธิเพื่อเป็นการขอขมาลาโทษที่เคยจับจ้วงล่วงเกิน แล้วตัวท่านล่ะจับจ้วงล่วงเกินกูอ่ะ มึงคิดว่าเขาต้องขอขมากูด้วยไหม แล้วใครเป็นคนเปิดประเด็นก่อนกูหรือเขา เขาเนี่ยโนเนมากกูไม่รู้จักเลยกูไม่เคยรู้จักเลยจนมีไปออกข่าวว่ามีพระรูปหนึ่งพูดถึงกูนั่นแหละกูเลยสวนกลับเขาให้ สุดท้ายร้องไห้จะเป็นจะตายบอกว่าสู้ศึกของพระศาสนานี้อยู่คนเดียว ทำตัวเป็นนางเอกละครดาวพระศุกร์ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกกูว่า แทรกกลางระหว่างความจริงกับความไม่จริง ทำตัวเหมือนทัดดาวบุษยาเจ้าฮะ เจ้าฮะ ทำตัวแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้าฮะ เจ้าฮะ บีบน้ำตาว่าตัวเองปกป้องพระศาสนาอยู่คนเดียวเอาแล้วกูทำอะไรอยู่กูไม่ได้ปกป้องศาสนาเหรอ แล้วคนตั้งมากมายที่สอนธรรมะทุกวันนี้เขาไม่ปกป้องศาสนากันเหรอ การที่เขาทำลายกูได้เท่ากับปกป้องศาสนาเลยเหรอกูเป็นพญามารของศาสนาพุทธเหรอเนี่ย ถ้ากูเป็นพญามารของศาสนาพุทธแสดงว่ากูนี่อยู่เทวดาชั้นปรมินทิจวัสวัตตีนะเนี่ย กูนี่เทวดาชั้น6เลยนะ เหนือกว่าเทวดาทั้งหลายนะถ้ากูเป็นพญามารที่ขวางกั้นต่อพระศาสนามากขนาดนี้แสดงว่ากูต้องเป็นพญามารเลยเนี่ย กูงงมาก กูทำอะไรไม่ได้วันที่กูป่วยแต่วันที่กูหายป่วยก็เตรียมรับมือกันหน่อยละกันว่ากูจะกลับมาด่าได้ขนาดไหน สไตล์กูกูด่าอยู่แล้วกูฟาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับเมื่อตัวเองกล้าทำก็กล้ารับ เดี๋ยวก็นอนไม่หลับอีกเดี๋ยวก็ไปกินยานอนหลับอีกว่านอนไม่ได้ไงเครียดเรื่องกูไงนอนไม่หลับร้องไห้ เครียดเรื่องกูทัวร์ลงเกิดมาไม่เคยโดนทัวร์ลงนั่งสอนในกุฏิตัวเงียบๆพูดไปไม่มีใครฟังไงทุกวันนี้พอเวลามีพูดถึงกูปุ๊บแสงหันเลยไงมีคนติดตามทันทีทัวร์ลงเดี๋ยวนอนไม่หลับอีก เดือดร้อนยานอนหลับอีก